ส่วนนางร้ายขายดีสาวไอซ์อภิษฎาที่กำลังกรี๊ดกราดสวยเปรี้ยวอยู่ในละครมายาตะวันก็ชวนให้แฟนๆจี๊ดจ๊าดกันต่ออีกหนึ่งเรื่อง มัจจุราชสีน้ำผึ้งค่ะเพียงแค่2 costume เรื่องนี้ก็ต้องรีบประเคนตำแหน่งตัวจี๊ดอันดับหนึ่งให้นางไปเลย ลูกสาวคนเดียวของพ่อเลี้ยงข้างไร่พ่อเลี้ยงปัดเคนธีรเดชที่เวอร์ไปซะทุกเรื่องไม่เฉพาะเรื่องแต่งตัว เพราะถูกเลี้ยงมาแบบตามใจถือตัวดูถูกคนและปรี๊ดแตกทุกครั้งที่เห็นนางเอกรจนาชนายอยู่ใกล้พ่อเลี้ยงปัดไร้นิกจิกหน่อยตามสไตล์นางร้ายน่าเอ็นดูเรื่องนี้สาวไอซ์ขอเล่นแบบถวายตัวให้เลย เพราะนอกจากได้แต่งตัวสวยจัดทุกฉากแล้ว บทยังส่งให้ได้นัวเนียใกล้ชิดพระเอกในดวงใจพี่เคนธีรเดชจนทั้งกองถ่ายอิจฉาตาแตกมาแล้วค่ะ
วาสนามันต่างกัน
แต่ว่าต้องพูดถึงการเปิดตัวของพี่ไอซ์ก่อนอลังการมากแบบนั่งเกวียนมาเลยสวยงามมากนั่งเกวียน <laughs> ไม่ใช่
ทำไร่ทำนาหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยแต่ต้องดูนะอลังการมาก นอกจากนั้นยังต่อด้วยเสลี่ยงอีกต่างหากนี่
เดินไม่ได้
คือนางเดินไม่ได้ค่ะ
นางจะหรูหราอลังการตลอดก็เรียกได้ว่ามาดูไอซ์เนี่ยก็คุ้มค่าแล้วนะคะ
ใช่
นี่จัดเต็มชุดจัดเต็ม
เสื้อผ้านี่ไม่ใช่แบบถ่ายทำกันได้ง่าย ๆนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 3:30นะคะ วันนี้ เต็มองค์